โครงการศูนย์การเรียนรู้นวัตกรรมการคำนวณและการเขียนโปรแกรมแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของโรงเรียนวัดขอนชะโงก เขียววิมลราชอุปถัมภ์ โครงการนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่อสนองนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการด้านการศึกษาและพัฒนากำลังคนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก้าวทันเทคโนโลยีและโลกยุคดิจิทัลที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพื่อพัฒนาทักษะความเป็นนวัตกรแก่เด็กและเยาวชนไทย โดยโครงการจะเน้นการส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการเรียนรู้ด้าน coding และ programming จากศูนย์การเรียนรู้นี้ และพัฒนากิจกรรมสำหรับนักเรียนและครู ให้เรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ฝึกทักษะด้านวิศวกรรม และสามารถนำความรู้มาทดลองและพัฒนาชิ้นงานได้ รวมทั้งเกิดแรงบันดาลใจและสนใจที่จะมีอาชีพเป็นวิศวกรหรือนวัตกรรมในอนาคต สำหรับการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้นี้ โรงเรียนวัดขอนชะโงกเขียววิมลราชอุปถัมภ์จะสามารถพัฒนาผู้เรียนในวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก ซึ่งเป็นวิชาพื้นฐานที่หลักสูตรกำหนด นอกจากนั้นก็จัดกิจกรรมเสริมให้กับนักเรียนกลุ่มสนใจ เช่น เข้ากิจกรรมชุมนุม Digital Coding and Programming ตามศักยภาพของผู้เรียนที่จะสามารถเรียนรู้ได้ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการนี้จะช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถบูรณาการเชื่อมโยงเนื้อหาทางวิทยาศาสตร์เข้ากับสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นรอบตัว เกิดทักษะการคิดวิเคราะห์และการวางแผนในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ โดยโครงการศูนย์การเรียนรู้นวัตกรรมการคำนวณและการเขียนโปรแกรมแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ การพัฒนาการเรียนรู้ด้วยศูนย์การเรียนรู้แบบดิจิทัลโคดดิ้งและโปรแกรมมิ่ง จะเป็นการเรียนรู้ที่ทำให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิดอย่างแท้จริง จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศในอนาคตได้